PTSD คืออะไร PTSD เป็นชื่อย่อของ Post Traumatic Stress Disorder หรือโรคเครียดภายหลังการเผชิญเหตุการณ์สะเทือนขวัญ เป็นความผิดปกติทางจิตใจ ที่มีความเครียดทางด้านจิตใจชนิดรุนแรงมากถึงขั้นทุกข์ทรมาน เกิดขึ้นภายหลังจากที่บุคคลเผชิญกับเหตุการณ์คุกคามที่กระทบกระเทือนจิตใจอย่างรุนแรง เช่น อยู่ในเหตุวินาศกรรม ภัยพิบัติ การก่อจลาจล การฆาตกรรม สงคราม การปล้นฆ่าข่มขืน เป็นต้น หรืออาจเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้ประสบพบเจอด้วยตนเอง แต่ได้สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไปในเหตุการณ์นั้น หรืออาจเป็นผู้เสพข่าวทางช่องทางต่างๆ แล้วรู้สึกตื่นกลัวตาม จนเกิดความเครียดและมีพฤติกรรมบางอย่างที่ส่งผลต่อการดำเนินชีวิตตามมา PTSD มีลักษณะอาการสำคัญ 4 อย่างคือ 1. มีการ flashback เห็นภาพเหตุการณ์ร้ายแรงที่เกิดขึ้น ผุดขึ้นมาซ้ำๆอยู่บ่อยๆ ทำให้รู้สึกเหมือนกลับไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นซ้ำไปซ้ำมา 2. มีพฤติกรรมที่คอยหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้น ที่เตือนให้นึกถึงเหตุการณ์ ทั้งสถานที่ สถานการณ์ ภาพข่าวของเหตุการณ์ รวมถึงการพูดถึงจากบุคคลอื่น 3. มีความรู้สึกนึกคิดในทางลบ ทั้งกับตนเองและสังคมโดยรวมอย่างต่อเนื่อง บางรายมีการตีความขยายออกไปในทางลบ หรือตีความบิดเบือนไปจากความเป็นจริง นำไปสู่การตำหนิตนเองและผู้อื่น ส่งผลให้มีอารมณ์ฝังใจในทางลบ รู้สึกโกรธ อับอาย หวาดกลัว และรู้สึกผิดอยู่ตลอดเวลา 4. อาการตื่นตัวมากเกินไป เป็นอาการที่คอยจับจ้อง ระมัดระวังตัว ตื่นตัว และมักมีอาการหงุดหงิด ตกใจง่าย โกรธง่าย สะดุ้งและผวาง่ายในที่ที่มีเสียงดัง ซึ่งส่งผลให้ขาดสมาธิ นอนหลับไม่สนิท หลับยาก หรือสะดุ้งตื่นขณะที่นอนหลับ ประชากรราว 61-80% ต้องเคยเผชิญกับเหตุการณ์รุนแรงในชีวิต และราว 5-10% จะพัฒนาไปเป็น PTSD แสดงให้เห็นว่ามีปัจจัยส่วนบุคคลที่ส่งผลต่อการเกิดโรค ทั้งปัจจัยด้านจิตวิทยา การรับมือกับสถานการณ์และการจัดการความเครียด ปัจจัยด้านสังคม อย่างการได้รับการดูแลและการเยียวยาจากคนรอบตัวภายหลังการประสบเหตุการณ์ รวมถึงปัจจัยด้านชีววิทยา การทำงานของระบบประสาท โดยจากการศึกษาพบว่าผู้ป่วย PTSD มีระดับฮอร์โมนและสารสื่อประสาทที่ผิดปกติ ซึ่งส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงในสมอง PTSD เป็นโรคที่เกิดขึ้นจากประสบการณ์ที่เจ็บปวดและไม่สามารถแก้ไขได้ ผู้ป่วยจำเป็นต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูตนเองจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หากพบว่าตนเองมีอาการหรือแนวโน้มที่จะเป็นโรค PTSD มีแนวทางการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับ PTSD ที่เราสามารถปฏิบัติเพื่อป้องกันและดูแลตนเอง ภายหลังการเผชิญเหตุการณ์อันเลวร้าย 1. เข้ารับการรักษาตามที่แพทย์แนะนำอย่างสม่ำเสมอ 2. ศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับ PTSD เพิ่มเติมเพื่อสร้างความเข้าใจในตัวโรค 3. ดูแลสุขภาพให้แข็งแรง พักผ่อนให้เพียงพอ และรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ 4. หลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ คาเฟอีน และการใช้ยาเสพติดอื่นๆ 5. ทำงานอดิเรกหรือกิจกรรมผ่อนคลาย เพื่อลดความเครียดและความวิตกกังวล 6. เปิดใจพูดคุยกับเพื่อนหรือคนในครอบครัว ถึงเหตุการณ์ที่กระทบจิตใจ 7. เรียนรู้วิธีปฏิบัติตนและตอบสนองต่อเหตุการณ์อันน่าหวาดกลัว จะช่วยให้สามารถรับมือและสามารถเอาตัวรอดจากเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดได้ 8. ช่วยเหลือผู้ที่เคยตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน การช่วยเหลือผู้อื่นสามารถช่วยเยียวยาจิตใจและสร้างความรู้สึกที่ดีต่อตนเองได้ หากมีคนใกล้ตัวป่วยเป็นโรค PTSD ควรปฏิบัติตนอย่างไร 1. ให้ความเข้าใจและอดทน ในบางครั้งผู้ป่วยอาจมีอารมณ์เปลี่ยนแปลงบ่อย หรือมีปัญหาในการควบคุมความรู้สึก 2. หลีกเลี่ยงการกระตุ้นหรือพูดถึงเหตุการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจ 3. สนับสนุนให้พวกเขาติดตามการรักษาอย่างสม่ำเสมอ และให้การช่วยเหลือเมื่อจำเป็น 4. ไม่บังคับให้พวกเขาลืม 5. สร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย พร้อมเปิดโอกาสให้พวกเขาสามารถพูดคุย เกี่ยวกับความรู้สึกหรือความวิตกกังวลได้หากต้องการ อย่างไม่กดดัน 6. สนับสนุนในกิจกรรมที่ช่วยลดความเครียด จะช่วยลดอาการเครียดและภาวะซึมเศร้าได้ในระยะยาว 7. คอยสังเกตสัญญาณอาการ หากมีอาการแย่ลงหรือมีแนวโน้มที่จะทำร้ายตนเอง ควรแนะนำหรือช่วยพาพวกเขาไปพบแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญโดยเร็ว 8. เคารพความเป็นส่วนตัว ในบางครั้งผู้ที่เป็นโรค PTSD อาจต้องการเวลาอยู่คนเดียว เพื่อจัดการกับความรู้สึกของตนเอง การดูแลเอาใจใส่จากคนรอบตัวเป็นสิ่งสำคัญ ที่จะช่วยลดผลกระทบและความรุนแรงของ PTSD ช่วยให้ผู้เป็นโรคได้ฟื้นฟูจิตใจ และผ่านช่วงเวลาเจ็บปวดเหล่านี้ไปได้ กลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุขอีกครั้ง